ปรบมือให้กับน้องเจ้าเสียงเพชรครับ ติดตามมาด้วยคุณหญิงปราณีครับรับบทบาทโดย น้องออมแอมชยาภา คหบดีแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณพระอำนวย
ไม่มีเวลา ไปหาเมียน้อย เพราะผม ไม่ค่อยเจ้าชู้ ได้คุณปราณี มาเคียงคู่ ไม่ลบไม่ลู่ แล้วไหล
ฉันเธอ คนหญิง ปราณี แต่ก็ ใจดี ไม่นาน
เมียฉันเองจ้ะ
ถ้าหากเจ้าชู้ เที่ยว ชา เดี๋ยวจะรู้ ว่าบ้านไหนใหญ่
นับตั้งแต่นี้ จะขอเข็ด จะรักเธอแม้ หัวใจ
อ้าว
หวานเหลือเกิน
เฮ้ย มาหน่อยมาช่วยฉันหน่อยคุณพระบ้านนี้คนละเวงหมดแล้วเกิดเรื่องตบตีครับระหว่างวาสนาและน้อยหนา โอ้ ตัวเล็กครับแต่แรงเยอะ ตบซ้ายตบขวาตบซ้าย โอ้ เฮ้ย เอาละไม่ยอมกันครับตรงนี้ เฮ้ย
โอ้ เออ
เมื่อวาสนารู้ตัวครับว่าตัวเองเป็นเพียงสาวใช้ จึงหลบหนีไปก่อนครับ ถึงกระโดด น้อยหนาจะลุกขึ้นครับแต่กระโดดไอ้โอ้ น้อยหนาพยายามจะลุกครับแต่คุณหญิงปานีกระโดดครับ น้อยหนาจะลุกขึ้นครับสีฟ้ากระโดดไอ้ น้อยหนาจะลุกขึ้นครับ
ลอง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 
คุณพระเฮ้ยไอ้ อ่าไอ้ตั้นไม่คนครับน้อยหนาจะลุกไอ้ ไอ้ อ่า
เฮ้ยมันเอาขวางตีขวางมันทำไมลุกไปแล้ว
อ้าวเฮ้ วุ่นวายเลยนะครับบ้านหลังนี้ น้อยหนามาเพียงแค่ไม่นาน อนละอนละหมาดนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครยอมใคร น้อยหนาล้มครับน้อยหนาล้มไอ้มอสมาเออกระโดด คุณพระมาน้อยหนาจะลุกกระโดด ผู้หญิงปราณีทำไงครับกระโดดถีบสีฟ้าก็กระโดดไอ้ ระบมครับวันนี้
เฮ้ยรอด้ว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 ย
เฮ้ยไอ้ ไอ้ตั้นมาแล้ววิ่งมาวิ่งวิ่งเฮ้ยเอา
วิ่งกระดานไปเลยไหมน่ะ คุณอำนาจ อีวาสนาหยุดเดี๋ยวนี้
เด็ดแตกแล้วลูกสีดวงแตกแล้ว
อ้าวเย้ ลิเกตีกัน
สามรอบแล้วนะ
หยุดทั้งคู่เดี๋ยวนี้นะ แยกกัน
วาสนา ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
หันหน้าให้เขาดูสิ
ป๊าป๊าป๊า คุณพ่อคุณแม่คะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณพ่อไม่น่าไม่ยอมนะคะคุณพ่อ
ว่ายังไง
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้คุณอำนาจกับอีวาสนาเขาใช้ผัวเมีย
เฮ้ย
ไม่ขอสักทีเลย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆน้อยหนาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็น
เมื่อกี้โดนตบไม่เข็ดไม่เข็ด
เดี๋ยวพ่อมานะลูก
จะลำบากขนาดนั้นอย่าใส่ออกมาอีกเลย
น้อยหนามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เอาคุณแม่
มันเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้ แม่เมย คุณแม่ขอ
เกิดอะไรขึ้นมันตบตีกันทำไม
ไม่หนาไม่ยอมนะคะคุณแม่ก็คุณอำนาจนะสิเอาอีวาสนามาใช้มาทำเมียค่ะ
จริงเหรออำนาจ
คุณแม่ครับ สิ่งที่น้อยหนาพูดเป็นเรื่องจริง
แต่วาสนาก็สวยดีเหมือนกันนะ
จริงเหรอเออคุณแม่พักนี้สีตาเหมือนสีตาตุ๊กแกเลยนะพี่ยะค่ะ
ตาคงเป็นต้อมั้ง คุณพี่
คุณพ่อ
มันเกิดเรื่องวุ่นวายแล้วเนี่ย
อำนาจ พ่อขอถามหน่อย
ครับคุณพ่อ
กูถามอำนาจ
อะไรอ่ะไม่พูดอะไรเลย
มึงจะมาพูดครับคุณพ่อทำไม
ผมพูด
ลูกพูดเหรอ
นี่ไง
พ่อคงเลอะเลือนนึกว่าเสียงไอ้เติ้ล
เวนก็เออพระองค์ โบท็อกไม่ฉีดนะพระองค์ไม่ฉีดหูหูก็เลยตึงไง
คุณพี่จัดการสิ
ที่คำข้อน้อยหนาพูดกล่าวหามา เป็นความจริงหรือเปล่าลูก
คุณพ่อครับตอนนี้ ผมอำนาจกับวาสนาเรารักกัน เป็นผัวเมียกันครับพ่อ
อีฉันชอบนะคุณพี่
หนึ่ง
เรียบร้อยกว่าน้อยนาอีก
มันจะเป็นเรื่องงามหน้าถ้าเกิดว่าลูกชายของข้าไม่รับผิดชอบ วาสนาเป็นเพียงแค่สาวใช้ก็จริง แต่เมื่อมีความรัก ความรักนั้นไร้พรมแดน ไม่มีชนชั้นวรรณะไม่สามารถกีดกันกันได้ เมื่อลูกของพ่อ เป็นถึงอัยการ
ครับคุณพ่อ
ทำอะไรต้องมีความเป็นลูกผู้ชายพอ เมื่อเจ้าได้เสียกับวาสนา นับจากนี้ต่อไป ข้าพเจ้าหลวงอำนวยจะขอประกาศ ว่าคุณอำนาจและวาสนา จะอยู่คู่กันเป็นคู่ชีวิตและผัวเมียต่อไป
ขอบคุณครับคุณพ่อ ดีใจด้วยนะวาสนา
ดีใจด้วย
แล้ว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 ไอ้แก
เออ
แต่แล้วแหมทั้งไอ้แกทั้งอีแกเลย
เจ้าก็อยู่ด้วยเป็นอีกหนึ่งเมียจะเป็นไรไป
ไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่คะผู้ผู้ใหญ่ทำตัวน่านับถือเด็กมันก็นับถือส่วนมึง ไอ้งอก อีงอก ทำตัวไม่น่านับถือกูไม่นับถือเว้ย
ใจร้าย
ทำไมเที่ยวหาเมียให้ลูกอีกหน่อยเมียมึงตายไม่หาคนใช้ในบ้านทำเมียนะ
อีน้อยนา
นี่เอาแล้ว
ทำไมอีนี่
โอ้ยเรียกแม่ผัวอีนีด้วยเนาะ
มึงจะปากดีเกินไปแล้ว
จัดการ
เกินไป
แม่ผัวใช่แม่กูกูตกหงายท้องเลย
จัดการเลยแบบนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
อยู่เฉยๆนั่งให้เด็กมันด่าอยู่ได้ เดี๋ยวจัดการเอง
จ้า
ตัดขนจมูกยังพ่อ
พวกมัน เป็นลูกสะใภ้กูแท้ๆมายืนด่าพ่อผัวแม่ผัวชอดชอดชอดมันมีที่ไหนกันคะ
มีที่นี่แหละ
แต่ที่นี่กูไม่เอากูเป็นเจ้าของบ้าน ต้องการรู้ใช่ไหมว่ากูจะเอายังไง
อย่า
กูเอาลูกสะใภ้คนนี้ ลูกสะใภ้ของกูคือวาสนาส่วนมึงออกจากบ้านกูไป
Get out
อีนี่
ทำไมอีนา
มึงกล้าไล่กูจากบ้านมึงเหรอ
อ๋อ
คนอย่างกูอีน้อยนะ
เท่าไหร่
บ้านกูก็ไม่
นี่
กูไม่
สู้เขาเมีย
เอ้ย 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 ไอ้ห่านี่ลิเกไม่ใช่ไก่ชน
มึงนี่แกขนาดนี้ไม่ยอมกูเลยนะ มึงไม่ต้องมาไล่กูหรอกคนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอขอกูไปเก็บเสื้อผ้ากูแป๊บนึง
ไป
ไปเลยออกจากบ้านไปเลยนะ
แม่งแต่งตัวเหมือนกระต่ายหวาน
แบบนี้เนี่ยมันไว้กันไม่ได้
อีจมูกโด่ง
ครับแม่ โอ้ขอบคุณมากครับ ที่มีรางวัลน้ำใจ ใคร
ขอบขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ
ขอบคุณครับเจ้าของโรงน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินของเรานะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
เปิดตัวไปเลยว่าคนนี้แหละเมียแกตาโจ้
มันไม่เห็น
ขอบคุณครับ
ครับ
อีงอกอีงอก
เสียงใครวะมาจากไหนวะ
เสียงอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เสียงมาก่อนตัวอีก
ระวังตัวให้ดีกูจะจับถอนขนทั้งคู่เลย มึงไม่ได้ถอนกูหรอก ทำไม กูไม่บอก
อ้าว นึกว่ามีอะไร
อย่าไป อย่าไปต่อปากต่อคำกับเขาสิ
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะเฉย อารมณ์ไม่ดี
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ กระเป๋า ลาแล้วนะพวกเรา ไปเป็นแม่เล้าดีกว่า
แม่เราก็ดีพี่จะไปเป็น แมงดา สองเรามาช่วยกันหาพี่เป็นแมงดาน้องเป็นกะลี
อีกสามวันพี่จะไปเที่ยว
ไม่ใช่เสือ
สามวัน ตีพ่อวัว
ทำไม
เดียวเล็กเกินไป
เอ๊ะแม่เขาเอากระเป๋ามาให้แล้วมึงออกไปเลย
ขอไปขอโทษ
โอ้ยมาพร้อมกระเป๋า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ มึงเห็นไหม
ทำไม
คนดีอยู่ที่ไหนก็มีคนรักเนาะ
เหยียดยะ
มึงดีจริงเหรอ
เหยียดหยามความเป็นชายมากเลยขวัญใจเลย
อืม
ทำไม
เพราะว่าอะไรเล็ก
ทำไมอ่ะ
ดูสิดูคุณพ่อคุณแม่
เออ
นี่แหละนะต้องการผู้ชาย
ออกไปแล้วนะ
ที่พระแม่งอยากได้แต่เก่าๆที่เมียอยากได้แต่ใหม่ๆชาตินี้จากชาติมึงอย่าฝันเลยว่ามึงจะได้ใครเป็นเมียนอกจากเพี้ยนกู กูไม่มีทางปล่อยให้มึงไปตาตีใส่ใครแน่ๆกูเป็นยังไงกูก็รักของกูเนาะ
มึงบ่นอะไรมึงวะ
กูเจ็บใจไง อยู่กินเป็นสะใภ้เงินหลาน
ทำไม อืมเศร้า
พอผัวแม่ผัวไม่เคยซื้ออะไรให้เลย
เออ
นี่มึงดูนี่
ทำไม
ผ้าถุงรับฝันกูตอนแต่งงาน
เออ
กูก็รักเขาไม่เคยใช้เลยกูกลัวเปื้อน
เออเออ แถวนี้ พี เอ็ม สองจุดห้าเยอะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ กูก็คิดเอออยู่ไปเขาก็คงจะให้สมบัติกูบ้าง
อืม
ที่แม่งอะไรเหนียวติดตูดเลย มึงไม่ต้องมาไล่กูหรอก
อืมอืม
กูนี่ มีศักดิ์ศรีพอ
ไปเถอะ
ใครไม่รักกูก็ไม่เอาละ
โอ้จะ
มึงมองหน้ากูทำไมฮะฮะไอ้
เฮ้ย
ฮะฮะอีก
เฮ้ย
มึงไม่ต้องมามองหน้ากู
ยิ่งตีมันก็ยิ่งมีกลิ่น
มึงไป เอา พายับอีกแล้ว
ยับอีกแล้วเมื่อกี้เกือบเสร็จแล้ว ยับอีกแล้ว
ไม่ต้องมาพูดมา
ไม่ไม่มีใครพูดกับมึงละ
ไม่ต้องพูดเลย
มึงพูดกับมึงคนเดียวเลย
คนคนมันไม่มีใจอ่ะยั่วเท่าไหร่มันก็ไม่เอาอ่ะ
อืม อืม
นี่อยู่มาหลาย อนแล้ว ไอ้กูใช้นามสกุลแล้วก็ทิ้งทิ้งฟังฟังกู จะเอาก็ไม่เอาจะเอาก็ไม่เอา
ก็บอกขอแค่อังอังก่อนมึงก็ไม่ให้
เมื่อวานกับพ่อเข้าสิงกันแล้วมึงก็ยังเฉย ไม่รู้จะเอายังไงแน่
กูกลัวพอเอาไปแล้วกูต้องไปอยู่ลูกอ่างทองกูไปเล่นสว่างไม่ได้กูง่วง
ทำไม
พูดอะไรอ่ะ
แค่นี้มึงทนไม่ได้
ทนไม่ได้
มึงเหนื่อยพวกกูไม่ได้เหรอฮะมึงเหนื่อยพวกกูไม่ได้เหรอ
ก็กูทานหมดตอนเที่ยงคืน
โอ้
เอ้าภาพอีกแล้ว
ย จะไปอยู่แล้ว
แม่งจะเสร็จอยู่แล้วนิดเดียวจะเสร็จอยู่แล้ว
ตามเขาเอ้ยมันไม่ผิดที่ใครมันมันผิดที่กูนี่
เออผิดที่มึงนี่แหละผิดที่มึงดูดี
แม่สอนแม่สอนตลอด
สอนว่าไง
ฝันเอ้ยรักนวลสงวนตัวนะลูกอย่าไปมีอะไรผัวอยู่กับแม่
แล้วมึงทำไม
กูไม่ฟังอ่ะ
อ้าว
นี่ขนาด
เออ
แหลด
และนั่น
แหลด
นั่น
แหลดมีผัวไม่ตั้งแต่ป สี่
อ๋อเลยอ๋อตอนนั้นมึงป สี่ตอนนั้นกูประมาณป หนึ่งได้มั้งถ้าจำได้
เออ ก็มึงนั่นแหละจะเป็นผัวคนแรกกู
อ้าว กูสาห์จำหน้าไม่ได้ใช่ไหมมาลำลำลึกได้ตอนนี้นี่เอง ไปเถอะไปเถอะ
ทำไม
ทำไมอะไรอ้าว
คุณไม่ต้องมาทำตาตีใส่ฉัน คุณไม่ต้องมาอ้อนวอนฉันจะไปอยู่แล้ว ทำไม ทำไม
ไอ้ไอ้โนอ๊ะ
ทำไม
หายไม่ต้องเล่น
กอดอะไรกูเนี่ย
เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
กูไปแล้วนะไอ้แก
ไปเลย
ขอให้พวกมึงตายวันตายคืน
เฮ้ย
ขอให้กูคุยกับผัวกูก่อน
ได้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 
คุณอำนาจ
มีอะไร
คุณอำนาจค่ะ ในนามของบุญน้อยไม่มีโอกาสได้อยู่ดูแลคุณขอให้คุณอำนาจ happy happy นะคะ
จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โชคดีโชคดีโชคดี
พอชื่นใจ กูไปเลยวาสนา
เฮ้ยใจเย็นๆอย่า
แย่งผัวกูได้ยิ้มได้เลยลูกกูนะมึง รักกันไปได้ยังไง กูนี่แขนก็ใหญ่
เออ
ขาก็ใหญ่ อะไรอะไรก็ใหญ่ไปหมด
แต่นั่นมึงเล็กไง
ไหน
ใจมึงเล็ก ใจมึงแคบ
ไว้มึงเห็นก่อนแล้วจะเปลี่ยนใจ ดูสิดู
เออไม่ต้องเห็นแล้วกูเห็นทุกวันมึงไม่รู้ตัวเอง
พอละ
ตอนมึงเปลี่ยนผ้าถุงสะบัดผ้าถุง ใช้จังหวะนั้นดูอยู่
ไอ้ตั้นน้ำมันมึงนี่โรคจิตเลยเนี่ย
ตลอดเวลา
วิตฐาน
รักกันเข้าไปได้ยังไงกูนี่พกมาสามสิบแปด แล้วมึงล่ะ โห
นี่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 เดี๋ยวนี้รู้ป่ะพวกผู้ชายเขามีวิธีแล้วเดี๋ยวนี้
ทำไม
เขาไม่ต้องผู้หญิงนมใหญ่ไม่เกี่ยวผู้ชายแล้ว
ได้ยังไง
อ่ะเวลามีเมียนมนมเล็กใช่ไหม
เออ
ก็ไปซื้อไอ้เม็ดลูกเกดมาสองอัน
อ่ะฮะ
แล้วก็แปะที่ตูดเมียจับแทนนมเอาจบ
เดี๋ยวนะ มึง มึงเนียนนะ
นี่อะไรอ่ะ
เนียนมากเลยเอากระเป๋าให้กูแล้วมึงเอาตังค์ไปเหรอ
อ้าวโอ้โหอาชีพเก่ามันเคย
ไอ้โจรกระจอกมาลักของขโมยซะได้
ลืม มึงก็ความจำดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเขาว่าเอานะ
ว่าว่า
ว่าว่าไอ้โจรห้าร้อยไปยืมเงินห้าร้อยเนี่ย
เออ
อืมมุงนี้
มึงจำไว้นะพวกมึงนะ อยู่เฉยๆจำไว้ทุกคนเลยทีเองข้าไม่ว่า
เออ
ทีข้าเองอย่าไหว
เฮ้ยน้อยนะ
ไปเลย
อะไร
โชคดี
อ้าว ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ครับคุณพ่อ
นับตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ต้องอยู่เรือนคนใช้ ไปอยู่กินด้วยกันในห้องขอให้มีความสุขนะลูก
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับคุณแม่
ไปเจอกันนะ
วาสนาหลังจากนี้เราคือผัวเมียที่ถูกต้องที่จะดูแลเจ้าเองไม่ยอมให้เจ้าลำบากอีก
ไป
ท่านผู้ชมครับ ในเมื่อน้อยหนาไม่อยู่แล้วบ้านก็สงบดี แต่ย้อนกล่าวมาทางด้านเจ้าบุญหนักครับ บัดนี้